ว่าเราไม่ควรที่จะทำหรือเป็นความบาปเนี่ยมันถ้ามันเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาข้างในสำหรับคนโสดนะครับอาจารย์มีข้อแนะนำในเรื่องนี้อย่างไรบ้าง
เปาโลจะพูดกับทิโมธีเลยในฐานะที่เขาเป็นหนุ่มบอกว่าจงหลีกเลี่ยงจากราคะตัณหาของคนหนุ่ม
เขาคนเดียวในห้องอะไรอย่างเงี้ยหรือนอนอะไรแบบนี้บางทีมันก็มีความคิดในเรื่องของเพศอะไรเข้ามาหรือดูสื่อต่างๆก็จะมีความรู้สึกอาจารย์มีข้อแนะนำยังไงฮะในเรื่องของการจัดการ
ผมแนะนำนะครับ การพูดภาษาแปลกๆการพูดภาษาแปลกๆกับพระเจ้าการนมัสการพระเจ้าการร้องเพลงสรรเสริญ
ครับ สวัสดีครับพบกับผมพีทมงคลกับรายการ JAISAMARN Talk รายการ talk สบายๆแต่มีสาระที่จะทำให้คุณค้นพบและเจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะครับ วันนี้เรามาถึง EP ที่ 79 แล้วนะครับในซีรีส์ประมาณสัก 5 สัปดาห์ต่อไปนี้เราจะโฟกัสเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆแล้วก็เป็นเรื่องที่มีคำถามจากทางบ้านมามากมายนะครับเป็นเรื่องของเพศสำหรับ EP นี้นะครับจะเจาะจงไปที่เรื่องของการสำเร็จความใคร่หรือการช่วยตัวเองนั่นเอง เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะประสบปัญหานี้นะครับหรือบางทีก็รู้สึกว่าไม่รู้จะมีทางออกกับมันอย่างไรนะครับไม่รู้ว่ามันทำได้หรือมันทำไม่ได้นะครับและมันมีผลดีผลเสียอย่างไรกับการที่เรา ชอบในเรื่องของการสำเร็จความใคร่นะครับ บางครั้งเราก็ไม่สามารถจะไปถามใครได้ตรงๆนะฮะบางทีค่อนข้างจะยากที่จะถามแต่วันนี้ครับมาพบคำตอบในรายการแล้วก็ ผู้ที่จะให้คำแนะนำก็คือท่านศาสนาจารย์มรุศักดิ์ กมลมาธยกุลศิษยาภิบาลอาวุโสของคริสตจักรใจสมานสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ขอพูดในซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องเพศเลยนะครับจะเจาะลึกในด้านต่างๆวันนี้ขอเจาะในเรื่องของการสำเร็จความใคร่เพราะว่ามีคำถามจากทางบ้านมาโดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นคนโสดนะครับก็จะถามมาเรื่องนี้บอกว่า ในพระคัมภีร์อาจารย์บางทีเนี่ยมันไม่ได้ มี คำ ที่บอกชัดๆเลยว่าการสำเร็จความใคร่ในผิดหรือถูกหรือเป็นบาปหรือไม่ในลักษณะแบบนี้นะครับบางคนก็บอกว่ามันก็ไม่ได้บาปเพราะว่าพระคัมภีร์ไม่ได้บอกไว้นะครับบางคนก็บอกว่าเป็นบาปอะไรเงี้ยมีทั้งสองทัศนะลักษณะนี้นะครับจริงๆแล้วในพระคริสตธรรมคัมภีร์เนี่ยมีคำสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรครับ
ก็อย่างที่ ได้กล่าวไว้นะครับ ก็คือไม่ได้พูดถึงโดยตรง
ครับ
ในเรื่องนี้แต่ว่า เราก็เขาเรียก ดูจากหลักการต่างๆโดยรวมของพระคัมภีร์แล้วก็เข้าใจว่าเรื่องเพศเนี่ยหรือว่าความต้องการทางเพศเนี่ย
ครับ
พระเจ้าให้มาเพื่อใช้ในชีวิตของ การแต่งงาน นะ การความสุขในชีวิตสมรส แล้วก็เป็น ที่มาของการมีลูกหลานต่างๆเพราะนี่คือวัตถุประสงค์หลักสำคัญของ พระเจ้าในการ สร้างเรื่องเพศแล้วก็ใส่ความต้องการทางเพศให้แก่มนุษย์
นี้ให้กับเราทุกคนครับ
ทีนี้ว่าเรื่อง การสำเร็จความใคร่ทางเพศเนี่ยมันถามว่ามันบาปไหม ถ้าจะเพราะว่าบาปมันมีหลายความหมายมาก
ครับ
มันมีหลายความหมายมากแต่ถ้าเป็นความหมายที่ว่าผิดวัตถุประสงค์ของ ผู้สร้างที่ให้มาเนี่ยมันก็เป็นบาปเพราะว่า
ครับ อ่า
วัตถุประสงค์ของผู้สร้างให้มาในเรื่องเพศและความต้องการทางเพศเนี่ยให้ใช้ในชีวิตแต่งงาน
อืม
นะอันนี้ถ้าเราอธิบายในแง่นี้มันก็ผิดมันคือมันผิดเป้าหมาย
ครับ ผิดเป้าหมายผิดวัตถุประสงค์
ผิดวัตถุ ใช่ครับ แล้วก็ อย่างที่บอกไว้ก็คือว่ามันเป็นปัญหาเพราะว่า สังคมทุกวันนี้มันถูกเร้าหรือว่ากระตุ้น
ใช่ครับ
ในเรื่องนี้เนี่ย ค่อนข้างมากต่อเนื่องตลอดเวลาใช่
ครับก็อันนี้ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งที่หลายคนก็จะรู้สึก ไม่กล้าจะไปถามใคร
คือสมัยก่อนในสมัยพระคัมภีร์เนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเราเข้าใจ background เนี่ยการกระตุ้นเรื่องเพศเนี่ยมันไม่เกิดรุนแรงเหมือนสมัยนี้เพราะผู้หญิงก็แต่งตัวแบบ ก็เรียกว่าปกปิดมิดชิดนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะคือมีผ้าคลุมบางประเทศก็ปิดหน้าปิดตาอะไรเนี่ย
<laughs> ครับ
แล้วก็เวลาหญิงสาวอะไรเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่คอยดูแลไม่ปล่อยแบบในทุกวันนี้นะ
ในทุกวันนี้นะฮะตอนนี้มีก็
ครับ
จริงๆแล้วถ้าแบบนี้ถ้า มันเป็นเรื่องที่ผิดจริงๆก็คือเราก็พูดตรงๆคือเราก็ไม่ควรที่จะทำสิ่งเหล่านี้
ใช่ใช่เราไม่ควรที่จะทำสิ่งอันนี้ถูกต้อง
ถูกต้องใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าฮะ
ทีนี้ถามว่าแต่ผมเคยได้ยินลักษณะว่า ในเป็นบทความบ้างนะฮะทางการแพทย์ออกมานะครับอาจจะเขียนโดยคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับเขาก็อาจจะพูดในทำนองว่าจริงๆแล้วว่าการสำเร็จความใคร่มีผลดีนะกับร่างกายยกตัวอย่างเช่นปลดปล่อยความเครียดต่างๆนะครับทำให้ รู้สึก มีความสุขมากขึ้นนะครับสองคือเรื่องเช่นถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะป้องกันเรื่อง ความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากอะไรทำนองนี้ถ้าเกิดมีการหลั่งออกบ้างมันก็จะช่วยอะไรทำนองนี้
ครับ
ในแง่นี้ สามารถจะเป็นเหตุผลที่มาชดเชยได้ไหมฮะว่าโอ้ในเมื่อมันก็มีผลประโยชน์ทางด้านของสุขภาพแบบนี้เราก็เลยคิดว่า มันก็ อาจจะเปิดช่องว่าถ้าเราทำไปก็อาจจะมีประโยชน์
อันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นหมอก็เลยไม่รู้ว่าทางการแพทย์มันเป็นยังไงแต่ว่าในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยในเลวีนิติ
ครับ
ก็พูดถึงเมื่อกันว่าผู้ชายโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยบางที น้ำอสุจิเนี่ยมันจะหลั่งออกตอนนอนด้วยอะไรออกมาแบบนั้นซึ่ง
ครับ
ถ้าตามมาตรฐานของพระบัญญัติก็หมายถึงว่าก็ทำให้คนนั้นเป็นมลทินแล้ว
อ๋อแค่หลั่งออก
ใช่แค่หลั่งออกในขณะนอนไม่ได้สำเร็จความใคร่และอย่างหนึ่งคือว่า
ครับครับ
มันมีหลายทัศนะก็จริงอยู่แต่ว่า ผมอยากจะขอตอบในฐานะที่เป็นคริสเตียนทัศนะของคริสเตียนนะ
ครับ ครับ
คือว่าเรื่องนี้มันอาจจะถกเถียงกันเยอะ คือพระคัมภีร์สอนว่าร่างกายเราเนี่ยเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์
ครับ
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือว่าเราจะต้องรักษาร่างกายเนี่ย ให้บริสุทธิ์
ครับ
อันนี้คือหลักที่ทุกคนยอมรับอยู่แล้วเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเรา
ครับ
และพระวิญญาณนี่ก็ชื่อว่าบริสุทธิ์อยู่แล้ว <laughs> พี่นั้นเน้นคำว่าบริสุทธิ์ Holy Spirit เพราะมาอยู่กับเราเราก็พยายามต้องรักษาร่างกายนี้ให้บริสุทธิ์เหมือนในโรมบทที่12ข้อ2บอกข้อ1บอกให้ถวายร่างกายเราเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิตเพราะฉะนั้นใน
ครับ
concept ความเข้าใจหลักมาตรฐานพระคัมภีร์เนี่ยฉะนั้นเราก็ต้องหลีกห่างไกลจากอะไรก็ตามที่ทำให้ กายนี้เป็นมลทินนะครับหรือแล้วก็เราต้อง ส่วนใหญ่เนี่ยคนทั่วไปเนี่ยเท่าที่คุยแล้วเนี่ย ถ้าสำนึกก็เรียกว่าจิตสำนึกโดยเฉพาะคริสเตียนที่มีพระวิญญาณอยู่ด้วยเนี่ย จะมีความรู้สึกไม่สบายใจในเรื่องนี้รู้สึกว่า มันไม่ใช่เราไม่ควรจะ พ่ายแพ้ต่อ แรงกระตุ้นทางเพศจนทำให้เราต้องหาทางออกแบบนี้
ครับสำหรับคนที่แต่งงานแล้วก็อาจจะมีคู่ชีวิตใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้ก็อาจจะมีปัญหาน้อยลงไปแต่สำหรับคนโสดเนี่ยครับหนุ่มสาวหลายคนก็รู้สึกว่าในเมื่อยังไม่ได้แต่งงานอย่างเนี้ยแล้วจะไป ครั้นจะไปเที่ยว กลางคืนหรือว่าไปหาคู่นอนมันก็ไม่เหมาะสมอะไรแบบนี้แล้วมันจะมีทางออกยังไงถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราไม่ควรที่จะทำหรือเป็นความบาปเนี่ยมันถ้ามันเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาข้างในสำหรับคนโสดนะครับอาจารย์มีข้อแนะนำในเรื่องนี้อย่างไรบ้าง
เปาโลเองก็รู้ว่าทิโมธีนี่เป็นผู้รับใช้ด้วยนะเป็นคนโสด
ครับ
เป็นหนุ่มด้วย
ครับ
ถ้าเราไปอ่านจดหมายของเปาโลที่เขียนถึงทิโมธีเนี่ย เปาโลจะพูดกับทิโมธีเลยในฐานะที่เขาเป็นหนุ่มบอกว่าจงหลีกเลี่ยงจากราคะตัณหาของคนหนุ่ม
ครับ
นะแล้วก็จงใฝ่ใจในทางธรรม ก็แสดงว่าไอ้เรื่องการกระตุ้นทางเพศเนี่ย วิธีป้องกันคือว่าเราจะต้อง ดูแลไม่ให้ความต้องการทางเพศเราเนี่ยถูกกระตุ้น
ครับ
ในทุกรูปแบบ
มันเริ่มที่การกระตุ้นก่อนถูกไหมฮะ
ใช่มันต้องเริ่มที่การกระตุ้นก่อน
หรือมันภาษาอังกฤษเรียก trigger พอเกิดการกระตุ้นขึ้นมาแบบนี้
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราบอกว่าให้ใฝ่ใจในทางของพระเจ้าแล้วก็ให้ร่วมสามัคคีทำกับพี่น้องคริสเตียนด้วยใจบริสุทธิ์
ครับ
การคิดเรื่องนี้เหมือนกันการกระตุ้นโดยทางความคิดเปาโลก็แนะนำติโมธีว่าเมื่อเห็นผู้หญิงสาวๆก็ให้คิดว่าเป็นพี่สาวหรือว่าน้องสาว
ครับ
อันนี้มีอยู่ในพระคัมภีร์เลยนะ ซึ่งผมคิดว่า เปาโลรับรู้ถึงปัญหาอันนี้
อันนี้ที่เกิดขึ้น
ในคนหนุ่มเพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าป้องกันไว้ก็คือตัดไฟแต่ต้นลมไม่ให้
ครับ
ไอความต้องการทางเพศเนี่ยซึ่งมันไม่ผิดนะความต้องการทางเพศเนี่ย
ครับ
แต่ว่าไม่ให้มันถูกกระตุ้นจนเรา คุมไม่ได้นะอีกอย่างหนึ่งความคิดถ้าเราจดจ่อกับพระเจ้านะมันก็จะช่วยให้เราเนี่ย ควบคุมได้แล้วก็ถ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในผลพระวิญญาณหนึ่งคือว่าความอดกลั้นใจ
ครับ
และการรู้จักบังคับตนอันนี้จะเป็นเบรกที่ดีให้เราสามารถมีพลังข้างในที่จะ คุมมันได้
อาจารย์คิดว่าคนโดยเฉพาะคนโสดเวลาที่เขาอยู่กับตัวเขาคนเดียวในห้องอะไรอย่างเงี้ยหรือนอนอะไรแบบนี้บางทีมันก็มีความคิดในเรื่องของเพศอะไรเข้ามาหรือดูสื่อต่างๆก็จะมีความรู้สึกคิดคล้อยตามไปลักษณะแบบนั้นเนี่ย พอเรามีอารมณ์ในลักษณะแบบนี้พอมันเริ่มละอาจารย์มีข้อแนะนำยังไงฮะในเรื่องของการจัดการโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องตัวกระตุ้นเวลาที่เราอยู่คนเดียวในห้อง
ผมแนะนำนะครับ การพูดภาษาแปลกๆการพูดภาษาแปลกๆการพูดภาษาแปลกๆกับพระเจ้าการนมัสการพระเจ้าการร้องเพลงสรรเสริญยกย่องพระเจ้าแล้วก็
ครับ
พยายามที่จะตัด ความรู้สึกอันนี้และความคิดในด้านลบเนี่ยโดยพุ่งไปที่พระเจ้าเหมือนที่เปาโลแนะนำติโมธีซึ่งเปาโลก็รู้ว่าติโมธีเป็นคนหนุ่มก็คงจะถูกเร้าถูกกระตุ้นถูกอะไรเนี่ยแล้วจะทำไงคำว่าใฝ่ใจในทางธรรมนี่หมายถึงว่าให้จดจ่อในทางของพระเจ้านะผมจึงแนะนำว่า ถ้าเราสามารถอธิษฐานในพระวิญญาณได้พูดภาษาแปลกๆได้นมัสการพระเจ้าได้
ครับ
อ่านพระคัมภีร์ท่องพระคำของพระเจ้าต่างๆนี้เพื่อชำระความคิดต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้ไอ้ความรู้สึกทางเพศเนี่ยมันสงบลงได้ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำได้
ครับ
เพราะพระองค์เป็นพระเจ้า <laughs> ที่มาช่วยเราให้ผลพระวิญญาณคือการรู้จักบังคับตนเนี่ยมันออกมาเป็นภาคปฏิบัติ
บางทีในด้านฝึกตนคีย์คือการฝึกตนในทางธรรมการใกล้ชิดกับพระเจ้าใช่ไหมครับ
ครับครับ
การพูดภาษาแปลกๆของการรับการเสริมกำลังจากพระวิญญาณ
โดยเฉพาะตอนอยู่คนเดียว
ตอนโดยพระเดียว
แล้วก็
มันเป็นช่วงเวลาที่เราอยากจะ ทำสิ่งเหล่านี้ถูกไหมครับ
ใช่ใช่
หรือบางทีในเรื่องของการออกกำลังกายการออกไปสามัคคีธรรมกับพี่น้องหรือว่าการไปทำไปรับใช้พระเจ้าเนี่ย
อันนี้ก็ช่วย ครับ ใช่
มันมีส่วนช่วยด้วยไหมครับอาจารย์
พอช่วยได้เยอะเลยครับเพราะมันจะทำให้ใจของเราเนี่ยไปจดจ่ออยู่กับ
ครับ
อย่างอื่นฮะ
สิ่งอื่น ครับไม่มาจดจ่ออยู่กับตรงนี้
ใช่ ถูกต้อง
ส่วนมากก็เวลาจดจ่ออยู่กับตัวเองปุ๊บมันก็จะเริ่ม
ครับ
ทนไม่ได้แล้วมันก็จะทำใช่ไหมครับ
คือผมอยากจะพูดตรงนี้นะว่า ถ้าเราสามารถควบคุมเรื่องนี้ได้ตัดไฟแต่ต้นลมได้เนี่ยมันจะป้องกันเราจากการทำผิดล่วงประเวณีได้
อ๋อครับ
เพราะว่า เมื่อเราออกไปเราไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาเมื่อไหร่ไอ
อืม
การล่อลวงทางเพศโอกาสที่เปิดต่างๆเนี่ยเราจะไม่รู้เหมือนดาวิดพลาดเรื่องนี้ก็เพราะว่า
ใช่ ครับ
เขาก็ไม่ได้มีความตั้งใจแต่เขา control ไม่ได้เวลาเขาเห็นผู้หญิงอาบน้ำแล้วความต้องการทางเพศมันถูกกระตุ้นเกิดขึ้นมาเพราะถ้าเราฝึก
เกิดขึ้นมา ครับกระตุ้นขึ้นมาครับ
control ในเรื่องนี้ได้ดีเนี่ยมันจะช่วยไม่ให้เราไปทำบาปที่ใหญ่
อ๋อ
ตามมาได้
ครับถามนิดนึงในมุมของคนที่อาจจะแต่งงานแล้วไงอาจารย์สมมุติว่าแต่เขาก็ยัง
ครับ
ชอบการสำเร็จความใคร่อยู่
ครับ
ทีเนี้ยการสำเร็จความใคร่บ่อยๆมีผลต่อเรื่องของ การมีเพศสัมพันธ์กับคู่ชีวิตของเราด้วยไหมครับ
ก็ผมไม่ทราบตรงนี้นะครับในฐานะลักษณะอย่างนี้แต่ว่าคนที่แต่งงานแล้วยังสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าเขาคงจะรู้สึกแย่เหมือนกันกับตัวเองว่า ทำไมแต่งงานแล้วเขายังไม่สามารถหลุดจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นะมันก็เป็นอะไรที่ผมก็เคยรู้จักนะครับบางคนที่เป็นคริสเตียนแต่งงานแล้วแต่เขาก็สารภาพแต่ตอนหลังเขาพึ่งพระเจ้าเขาอธิษฐานอดอาหารเลยนะกับพระเจ้าจริงๆว่าขอพระเจ้าปลดปล่อยเขาสุดท้ายเขาก็ชนะ
ชนะได้ครับ โอเคนั้นอยากจะถามอาจารย์นิดหนึ่งในมุมที่ว่าคนที่เริ่มจะติดละ มาถึงจุดที่เรียกว่าทำบ่อยๆจนกระทั่งมันเป็นนิสัยเป็นความเคยชินเริ่มเสพติดอย่างเงี้ยอาจารย์อยากจะแนะนำว่าเขาควรจะไปรับการช่วยเหลือหรือ
มันเริ่มเสพติด
รับการปลดปล่อยยังไงบ้างครับในเรื่องนี้หรือว่าบางทีมันไม่รู้จะปรึกษาใครบางทีมันก็อายที่จะพูดอย่างเงี้ยครับ
ผมคิดว่าวิธีหนึ่งที่มีบางคนเขาแนะนำแล้วเขาก็ทำได้ผลคือว่าเขาจะต้องหาคนที่เข้าใจเขาคนที่รักเขาจริงๆและพร้อมจะรับฟังเขาในปัญหานี้ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรรายงานให้ทราบ เขาเรียกว่ามี accountability ให้เกิดขึ้นมาและอีก อาจจะคนสองคนหรือสามคนก็ได้ อธิษฐานเผื่อเขาอย่างต่อเนื่องจริงจังและร่วมกันอธิษฐานรวมพลังกันขอการปลดปล่อยจากพระเจ้าแล้วเขาก็จะ report ให้คนเหล่านี้ว่ามันดีขึ้นหรืออย่างต่างๆนี้แล้วก็สู้กันไปด้วยกันไม่ใช่เขาสู้คนเดียวแต่ว่าอีก 2-3 คนที่รู้เรื่องนี้ก็สู้ร่วมกับเขาหนุนใจยืนเคียงข้าง
ครับ
back up เขา
ครับ
นะแล้วก็ ควรจะเป็นเพศเดียวกัน
ครับ เรื่องการอดอาหารทานอันนี้ก็ช่วยได้ใช่ไหมครับเรื่องของการทำให้เราควบคุมเนื้อหนังได้ดีขึ้นอย่างนี้
เรื่อง
เรื่องการอดอาหารในฐาน
ควบ อ๋อใช่ใช่
ครับ
อันนี้ก็ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าคือเรื่องความต้องการทางเพศกับความอยากอาหารเนี่ยบางทีมันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับร่างกายตัวเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถอดอาหารมันควบคุมความหิวความต้องการของร่างกายและอธิษฐานกับพระเจ้าได้ มันก็จะฝึกให้เราเรียนรู้จักที่จะ ควบคุมความต้องการของร่างกายเพราะว่าความต้องการทางเพศเนี่ยมันเป็นความต้องการทางฝ่ายกาย เพราะออกจากกายนี้ไม่มีเรื่องเพศแล้วเรื่องเพศมันจะเป็นเรื่องที่คู่กับกายนี้เท่านั้น
ครับ อาจารย์มีอะไรอยากจะหนุนใจน้องๆที่อาจจะกำลังต่อสู้ในเรื่องนี้เป็นพิเศษไหมครับ
คือผมคิดว่าการแก้ปัญหาเรื่อง การความต้องการทางเพศโดยไปออกทาง การสำเร็จความใคร่นะครับ ผมคิดว่า วิธีที่ดีกว่าถ้าในแง่ของผมในการที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วก็รักษาร่างกายนี้ให้บริสุทธิ์เนี่ยผมว่าป้องกันดีกว่าคือป้องกันเพราะว่าเรารู้ตัวเนี่ยพอความต้องการทางเพศมันถูกกระตุ้นปั๊บเราก็รู้อยู่แล้ว เรารู้แล้วมันเริ่มมามันเริ่มต่างๆเนี่ยเราก็ต้องรีบจัดการโดยวิธีการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์นะโดยวิธีการเนี่ยอธิษฐานด้วยภาษาแปลกๆฝักใฝ่อยู่กับพระเจ้าแล้วก็ตัดสื่อต่างๆทางเรื่องเพศเนี่ยออกไปเขาบอกว่าเราห้ามนกบินข้ามหัวไม่ได้แต่มันห้ามมันไม่มาทำรังบนหัวเราได้หมายถึงว่า คือสื่อต่างๆผมเองทุกวันนี้ก็เจอนะ เปิดมือถือต่างๆมันก็ป๊อปขึ้นมาหรือคนภาพโป๊ต่างๆเหล่านี้ขึ้นมา เราก็ปัดทิ้งปัดทิ้งเรามีสิทธิ์เลือกว่าเราจะไม่จดจ่อกับสิ่งนี้เราทิ้งอันนี้มันคือขยะนี่มันเป็นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อเราเลยเราไม่เก็บเราไม่สนใจเราไปจดจ่อในสิ่งที่เป็นประโยชน์เสริมสร้างผมว่าถ้าเราฝึกตัวเองในเรื่องเหล่านี้ เราก็จะหลุดเป็นอิสระแล้วก็จะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าทั้ง ตอนเป็นโสดทั้งชีวิตแต่งงานร่างกายนี้มีไว้สำหรับรับใช้ปฏิบัติพระเจ้าและถวายเกียรติ
เอเมนนะครับนั่นคือคำหนุนใจที่ดีเยี่ยมนะครับก็อยากให้ พี่น้องนะครับเอาสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัตินะครับแล้วก็อย่าลืมครับก็อย่าต่อสู้ในเรื่องนี้เพียงลำพังมี คนที่ไว้วางใจได้ นะครับที่เราสามารถที่จะ แชร์กับเขารายงานชีวิตให้เขาทราบนะครับให้ ผู้นำบางท่านได้มีโอกาสได้เข้ามาอธิษฐานเผื่อหรือให้คำปรึกษาของเราในเรื่องนี้ไม่ต้องอายนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนนั้นจะต้องเจอความท้าทายโดยเฉพาะยิ่งคนโสดนะครับก็ขอหนุนใจทุกท่านให้รักษาชีวิตและก็ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังท่านให้สามารถจะหลุดจากเรื่องนี้ได้อย่างแท้จริงนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ไปอย่างสูงนะครับที่มาให้คำแนะนำในวันนี้นะครับ
ครับ
พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับและถ้าเกิดมี คำถามนะครับที่อยากจะให้ทางทีมงานเนี่ยช่วยนำมา ทำเป็น EP ต่อไปนะครับ ก็ส่งมาได้เลยทาง inbox นะครับ เรามีทีมงานที่จะคอยดูแลในเรื่องนี้ แล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ